สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหาให้ดูวิธีหา paper จากเว็บ acs นะคะ อันดับแรกเข้ามาที่หน้า OAR ของมหาลัยค่ะ แล้วก็กดที่คำว่าฐานข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็ไปที่ acs Publication นะคะ ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ ก็จะ search คำว่า aromatic นะคะ แล้วก็กดคำว่า refine search ค่ะ เปลี่ยนเป็น title นะคะ ทั้งสองคำเลย อันนี้จะเป็นคำว่า benzoic นะคะ แล้วก็เปลี่ยนพศค่ะ เป็น สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แล้วกดคำว่า search ค่ะ เลือกเป็นอันแรกนะคะ ก็จะกดที่ พี ดี เอฟ อันนี้ก็จะเป็นหัวชื่อหัวชื่อเรื่องนะคะ รายละเอียดค่ะ คนนี้ก็จะเป็น first author นะคะ คนนี้ก็จะเป็น co author ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเลข ดี โอ ไอ นะคะ ขอบคุณค่ะ